สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีการส่งตัวนักโทษไทยจำนวน สามสิบสอง คนกลับมาดำเนินคดีต่อที่ประเทศไทยจากกัมพูชา มีผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝ่ายไทยมารับมอบตัวนักโทษจากเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์กัมพูชาที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกปอยเป็ดตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นการส่งตัวนักโทษไทยข้ามแดนทางบกจำนวนมากซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนเนื่องจากมีเงื่อนไขต้องพิจารณาหลายเรื่องทั้งค่าใช้จ่ายกฎหมายของทั้งสองประเทศรวมถึงการบริหารจัดการในการผ่านแดนและการขนส่ง เบื้องหลังความสำเร็จสำคัญของการส่งตัวนักโทษไทยมีจุดเปลี่ยนสำคัญจากการเข้าร่วมหารือสองฝ่ายอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถหรือบิ๊กหินจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองผิดกฎหมาย ซึ่งมีตำแหน่งในขณะนั้นพร้อมด้วยนายเชิดเกียรติอัฏฐากรเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญพลตำรวจตรีวรวัฒน์อมรวิวัฒน์ พันตำรวจเอกปิยวัฒน์เกียรติก้อง ผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญ เข้าหารือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชาและผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชาจนสามารถนำไปสู่การขับเคลื่อนจนเป็นผลสำเร็จพลตำรวจเอกวิษณุบอกว่าเรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่สมเด็จเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่มีดำริจะส่งตัวนักโทษไทยซึ่งถูกดำเนินคดีในกัมพูชามารับโทษต่อที่ประเทศไทยเพื่อให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรม ก่อนหน้านั้นมีความพยายามในการประสานงานกับทางฝ่ายไทยโดยการขับเคลื่อนของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญแต่มีเหตุติดขัดจากขั้นตอนและการทำงานในระบบราชการหลายประการจนล่วงเลยมากว่าสามปีก็ยังไม่สำเร็จอาจเป็นเพราะการนำตัวนักโทษเดินทางกลับไทยเป็นการนำนักโทษข้ามแดนทางบกจำนวนมากแถมยังเป็นครั้งแรกระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา เนื่องจากไม่สามารถใช้เครื่องบินพาณิชย์ขนส่งตัวนักโทษได้เพราะจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากดังนั้นการส่งตัวนักโทษจำนวนมากข้ามแดนทางบกครั้งนี้จึงเป็นทางเลือกที่ต้องมีการวางแผนและบูรณาการร่วมกันทั้งในส่วนของกัมพูชาและไทยอย่างรัดกุมรอบคอบ ไม่ให้เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างยากในการวางแผนและประสานงานร่วมกันภายใต้ข้อจำกัดทางด้านระเบียบข้อกฎหมายการขนส่งลำเลียงพลการรักษาความปลอดภัย พลตำรวจเอกวิษณุในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติและเข้าเมืองผิดกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับทราบปัญหาดังกล่าวจึงได้ขออนุมัติสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำคณะเข้าพบหารือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชาเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังกล่าว เพื่อวางแผนร่วมกันที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญ ในการนี้สมเด็จเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาสั่งกระทรวงยุติธรรมกัมพูชาดำเนินการอย่างเร่งด่วนอนุมัติให้ยกเว้นค่าปรับให้นักโทษไทยซึ่งก่อนหน้านี้เป็นอุปสรรคในการโอนตัวนักโทษเป็นอย่างมากนอกจากนั้นทางการกัมพูชายังได้นำตัวนักโทษที่จะโอนตัวทั้งหมดมาไว้ที่กรุงพนมเปญเพื่ออำนวยความสะดวกในขั้นตอนการส่งมอบและเสนอให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมหน่วยงานในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเตรียมการในส่วนความรับผิดชอบเพื่อให้ภารกิจลุล่วง มีการกำหนดพื้นที่ส่งมอบนักโทษที่จุดผ่านแดนบ้านคลองลึกปอยเปตจังหวัดสระแก้วซึ่งทางฝั่งไทยได้มีการบูรณาการหน่วยงานทั้งด่านตรวจคนเข้าเมืองตำรวจทางหลวงกองปราบปรามกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเพื่อจัดรูปขบวนการลำเลียงโดยเตรียมรถพยาบาลสำหรับการลำเลียงนักโทษที่มีอาการป่วย ตลอดจนการวางกำลังรักษาความปลอดภัยเส้นทางตั้งแต่จุดผ่านแดนบ้านคลองลึกจนกว่าจะส่งถึงเรือนจำคลองเปรม การทำงานตรงนี้สำเร็จได้ต้องขอบคุณทางการกัมพูชา โดยเฉพาะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกัมพูชาและทางการไทยโดยเฉพาะคุณเชิดเกียรติอัฐากรเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญพลตำรวจตรีวรวัฒน์อมรวิวัฒน์ ที่ช่วยเป็นแม่งานสำคัญในการขับเคลื่อนผลักดันครั้งนี้จนประสบความสำเร็จ เป็นผลงานชิ้นประวัติศาสตร์ที่บิ๊กหินได้อาสาเข้ามาช่วยขับเคลื่อนผลักดันให้มีการประสานงานระหว่างหน่วยงานไทยและกัมพูชาก่อนจะเกษียณอายุราชการเมื่อ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจนนำไปสู่การส่งมอบนักโทษผ่านแดนทางบก สามสิบสอง คนในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สำเร็จตามแผนถือเป็นนิมิตหมายอันดีในการประสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองและเป็นต้นแบบในการปฏิบัติการขนส่งตัวนักโทษจำนวนมากระหว่างประเทศทางบกต่อไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ